สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตลาดควายเชียงหวางยโสนะ
ครับ
หมานไว้มื้อนี้โอ้ได้ควายใหญ่มาเด้อมื้อนี้
หมานอยู่ครับหมาน
ได้ควายใหญ่มานี่ควายมาแต่สุรินทร์เนาะเอาเบอร์โทรมา
098
น่ะ
601 7608
ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นเด้อนี่ราคาเท่าใดก็โทรเช็คเอา
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางยโสประจำวันที่ อังคารที่6 มกราคม 2569บรรยากาศซื้อขายควาย เอานัดควายก่อนพี่น้อง มื้อนี้ควายบ่ค่อยหลายพี่น้องควายบ่ค่อยหลาย เวลาก็ประมาณ 6:39แล้วพี่น้อง หมู่นี่ก็อยู่ทั้งรถอยู่เลยนี่ หลังปีใหม่พี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อลงกรุงเทพก็ได้ อยู่บ้านอยู่หยังก็ มามึงตลาดต่อไปพี่น้อง คนหลายก็ควายพี่น้องมื้อนี้คนหลายก็ควาย บรรยากาศก็คึกคักวันต่อไป ควายบ่ปานใดมื้อนี้ ราคามันต้องดีดขึ้นนะพี่น้อง เวียดกับมาหลายคือเก่าอยู่ ตัวละจักบาทบ่ ราคาควายนิ่งไปกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ควายบ่หลายแต่คนหลาย
ก็เว้าซอยอยู่
ตัวนี้ก็งามอยู่คนก็หุ่มกันอยู่พี่น้องสิหุ่มสิซื้อสิขายกันอยู่ ราคาควายก็ สิดีดขึ้นบ่ว่าท่านหูพี่น้องต้องถามเพิ่นไป
ผมบ่ได้ไปสักสาลิกาลิ้นท้องคือเขาข่อยสักสาลิกาใจ
<laughs> สักใจกาดินท่องไปนะ
งามควายงามครับหัวหน้านี่
เฮ้ยงามจักบาทละแม่ลูกกันนะ
เพิ่นอยากได้30,000แม่ลูก
เนี่ยโอ้30,000แม่ลูกอ่ะ
เสียนัดเสียวอยู่นี่
เตี้ยเนี่ยว่าหนาวอ่ะอากาศหนาวเนาะปีนี้ไหมเป็นจังไดควายราคาเป็นไดดีขึ้นไปไอ้
คันซื้อแพงก็เฮีย
<laughs> ขึ้นคือแพงแก่เฮียไปนะ การซื้อถือกับพ่อมีเนาะ
ซื้อถือกับพ่อได้ค่ารถ
อันนี้ก็ถ้าได้ก็30,000เลยนี่ ได้ขายแล้ววะ
ยังครับผมต่อรองกันอยู่
อ๋อเจ้าไปซื้อเพิ่นวะ อ๋อ ถ้าได้ก็ว่าถ้าได้ก็
30,000บ่
อ๋อ30,000นี่แม่ลูกพี่น้อง30,000 ก็กำลังเว้ากัน
โอ้เสียนัดให้28
เสียนัดได้28 30,000 28เกินกันอยู่2,000เนาะเอาใกล้แล้วดิใกล้เดี๋ยวมันสิได้กันอยู่วะ เป็นแต่ได้วะ
เป็นจะได้กัน
เป็นแต่ได้อยู่เนาะเอาขึ้นแน่ลงแน่ก็ได้เนาะนี่เพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่หมานแล้วบ่พะนะ
มึงขายเพิ่นละเว้ย
<laughs> เพิ่นสิขายอยู่นี่พี่น้องเพิ่นสิขายอยู่นี่
โอ้มึงได้มาจากตัวอยู่นี่
ราคาควาย ตามนี้แหละพี่น้องนี่ก็แม่ลูก แม่ก็ตัวใหญ่ดีอยู่
โอ้จังว่าเขาบอกนั่นล่ะให้
แล้วลูกจักโตแล้วครับเนี่ยฮะได้ลูกจักโตนี่
อะไรครับ
นี่ได้ลูกจักโตแล้วนี่
ว่าทันได้อยู่
จังหวะเด้อครับ
เอามาคือกันเนาะโอ้ลูกกันน้อยๆอยู่เนาะลูกกันน้อยๆอยู่
มีเสียนัดให้ล่ะ
อ่ะ สิได้ขายอยู่นี่เนาะไอ้เนาะบ่ได้นี่หรอกว่าขอเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สิได้ขายอยู่นี่อยู่ มึงไปนี่ก็ตัวนี้ก็งามดีอยู่พี่น้องตัวนี้ก็งามขนตัวใหญ่วันนึงนี่จักบาทบ่
บ่มีกล้วยแก้ว
จักบาทบ่โอ้นี่ก็แม่นึงแล้วพี่น้องแม่นึง นี่ก็งามอยู่พี่น้องแม่สาวน้อย แต่ว่าราคาจักบาทอยู่ จักบาทอะแม่สาวน้อยนี่ไอ้ ฮะ เนี่ย 12,500 อ๋อนี่ก็ 12,500 เลยพี่น้องควาย หมื่นกว่าหมื่นอ่อนๆ บรรยากาศกันราคาตามนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนี่ขีดสเปรย์แล้ว มื้อนี้พบมึงบรรยากาศซะไปพี่น้องเพราะว่ามันก็เพิ่นก็อยากขายเนาะ เพราะว่าควายบ่หลายปานใดมันก็บ่เป็นแต่อันนี้เพิ่น เดี๋ยวไปใส่ละบัดนี้ ฮะ <laughs> เรียบร้อยแล้วพูดไปเอาเขาข้อเขายังไปโอ้แม่ลูกได้หลายไปไหนแล้วพ่อเนี่ย ได้หลายไปไหนได้ขายไปอ่ะ
ขาย
30,000แม่ลูกโอ้นี่ลูกเราก็งามอยู่ 30,000 พะนะนี่ 30,000 แม่ลูกพี่น้อง นี่ 30,000 พี่น้องโอ้ลูกก็ตัวเมียพร้อมเด้อนี่ลูกตัวเมียพร้อม ไปไล่ไปโอ้ได้ 30,000 ตัวใหญ่เด้อพี่น้องตัวใหญ่เด้อ หุ่นลูกก็งามดีอยู่ ลูกก็งามดีอยู่พี่น้องลูกก็งามดีอยู่ มื้อนี้ควายบ่ปานใด โอ้นี่ก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เนาะ ได้ยักบาทละแม่นี่ ฮะ 7,000 น่ะเอามันมีอยู่บ่ตัวผู้บ่ ฮะ ตัวเอาตัวแม่ 7,000 โอ้นี่ก็ 7,000 ตัวนี้แล้ววะนี่ 7,000 ถึง 17,000 โอ้ย 7,000 ซื่อๆวะนะ ตายอันนี้ว่าเท่าไหร่ตัวนี้ 7,500 ตัวเมียคือกันเนาะ อ๋อนี่ตัวผู้ 7,500 แต่ตัวนั้นเราเรียบร้อยแล้วใครได้ขาย 7,000 แล้วนะโอ้ยเนาะราคาควายเนาะอ้ายเนาะ โอ้มันเดียดจังได มันขึ้นให้ไปวันเดอกมันดีดขึ้นไปเนี่ย บ่ดีดเพราะมันเก่ามันวะ <laughs> อยากได้ขายแต่มันบ่ได้เนาะอ้ายเนาะโอ้ยมันก็อยากได้กำไรคือกันนะพี่น้อง แต่ว่ามัน ราคามันก็ บ่ดีดขึ้นเวียดเขาก็มาอยู่ดีแหละเขา ก็ซื้อถือเวียดก็ได้อ่ะ นี่เราพี่น้องราคาควายมันก็ อยู่ได้รับนี่แหละ บ่ขึ้นบ่ลง เอ๊ะมาถามอยู่นี่หาเที่ยก็ว่าให้เที่ย เอ๊ะ38ตัวใด38 สองตัว 38 <laughs> สามตัว38บาทโอ้ยยอมเนาะ <laughs> เอา จักบาทละไอ้นี่ ฮะ
อยาก 32,000
ตัวเมียวะ
แม่น
32,000ตัวละ 32,000 นี่
บ่คู่นี่
คู่นี้ 32,000 ตกละ 16,000 เนาะเห็นปะ16,000แม่สาวทั้งสองตัวเนาะมีเบอร์โทรไว้บ่มีเนาะไอ้ก็จำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้องเพิ่นสิขายอยู่สนามเอ้ามันๆพ่อห้อยมันๆเด้ขายอยู่สนามไปเลยวันต่อไปแม่นจังได๋เพิ่นก็สิได้ขายวันต่อไปพุ่น แม่สาวน้อยทั้งสองตัวเด้อพี่น้องแม่สาวน้อยทั้งสองตัว ควายก็หลายอยู่บรรยากาศซื้อขายควายกัน เอาเพิ่นเพี้ยกันสิว่าได้กันอยู่บ่ <laughs> สองตัวให้38,000บ่38,000ตกแล้ว โอ้เนาะโอ้ตัวแม่ใหญ่พร้อมเนาะแม่ห้อย ห้องจะได้ห้อง40,000บ่ ห้อง45,000แต่เพิ่นให้38,000บ่ทันได้กันเนาะแม่ห้อยเนาะ โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ห้อง แม่ใหญ่ของเราอยู่เด่นแม่ใหญ่ของเราเลยนี่ สวัสดีครับเป็นไงมื้อนี้หมานไป
มาเลยครับ
จักบาทละแม่นี่
ว่า
แม่นี่
7,500พระเจ้า
7,500สิเอาของเพิ่นบ่นี่สิซื้อเพิ่นบ่
ครับ
ของอ้ายเพิ่น
ป่าขาย
นี่7,500ฝากขายโอ้พอยามมาบ่มื้อนี้
ไม่ครับป่า
อ๋อ7,500นี่7,500พี่น้องนี่7,500เอาเบอร์โทรมานี่7,500นี่ฝากเบอร์โทรฮะ
1127387ครับผม
ศูนย์ยังก่อ
087 112
112
7387
7387เอาโทรมาเด้อทีมราศีเนาะ
ครับผม
เอาโทรถามเพิ่นไปพี่น้องได้ตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้อง คนเคยทายก็ยังทายกันเนาะพี่น้องนี่เรียบร้อยฉีดสเปรย์กวกๆแล้วฮะ เฮ้ยพอเงาอ่ะ ลูกพี่เอานี่กำลังฉีดสเปรย์พี่น้อง นี่กับแม่เนี่ยได้30,000 40,000ห้อง43,000 28,000อ่ะมึงไปพี่น้องมึงไป
ถือกี่ดี
ถือกี่ดีพะนะ
ลูกหาแม่สาม
ลูกหาแม่สาม
เนาะ
เป็นไงสนใจวะ
แม่เนาะ
เอา
23มีเนื้อเขาก็ให้เกินอยู่เลย
เศร้าสามทั้งนี้พะเนี่ยเอา เรียบร้อยแล้ว มีแน่บ่หลาย
29 29
ได้สองขาดทุนหลายไปไหนล่ะ
18,000
ขาขึ้นมาได้มาสู้นาดตลอด
แล้วมันเหม็นจังไดใช่ไหม <laughs> ยอมจะอยู่ขาดทุน หาเห็นสุนัขเป็นวะ เงินทุนจะมาหลายแต่ว่าดีเอ้ยอ๋อหน้าข่อยหลายอยู่บ่
บ่หลายดอกแต่ว่าหันให้ขาย
นี่หางที่ขายพะนะอ๋อ อ่ะมาอยู่ตัวนี้ สวัสดีครับแม่ห้อยติ๊กเป็นได้สวัสดีแม่ห้อยติ๊ก เอาบรรยากาศซื้อขายควายก็ตามนี่พี่น้องเป็นได้พอมาซื้อมาขาย นะซื้อวะ นี่พี่น้องควายเป็น
5500พอบ่
50-500พะนะแม่สาวงามดีเลยพี่น้อง แม่นี่ก็งามดีแขนจ้อก้อจักบาทละแขนจ้อก้อนี่ ฮะไอ้จักบาทละแขนจ้อก้อนี่
17,500ครับ
17,500โอ้ยงามเนาะ โอ้ควายตัวงามดีหนาแต่
เพิ่นให้รอด5,000ครับ
นี่รอด5,000ไปว่าท่านใดเนาะ
ไปบ่ได้ครับเพราะมันซื้อของมัน
<laughs> ซื้อความแล้วรอด5,000
ว่ามันแน่นนี่ล่ะ
อย่างจิตมันแน่นดีเด้เนาะ
แต่ว่ามันเตี้ยอยู่จริงมันแน่นนะครับ
เตี้ยมันก็งามอยู่เนาะ มีเบอร์โทรว่าไอ้ มีเบอร์โทรวะ อ้าวขอฝากว่าเบอร์โทรหน่อย
097
097 336
3912
3912นี่เนาะแม่สาวน้อยเนาะอ้ายเนาะโอ้ควายมาแต่ไสละอ้าย
ศรีสะเกษครับ
อ๋อศรีสะเกษทีมงานศรีสะเกษครับมันยั่งกับโทรหาอ้ายหาทรายเพิ่นไปพี่น้องแม่สาวน้อยพี่น้อง งามดีอยู่ ราคาก็ตามนี่พี่น้องเนี่ยแต่ว่ามันก็สิได้ขายอยู่พี่น้อง เพิ่นก็คันบ่ยั่งก็โทรหาเพิ่นไปคันบ่ยั่งก็โทรใจโทรถามนี่ก็หลังปีใหม่แล้วฟังหลังปีไอ้68มันก็เป็น69เนาะ ควายเขาว่าหลายแต่ว่า มันก็สิได้ขายของเพิ่นแน่นี่ก็เรียบร้อยแล้วฉีดสเปรย์ได้หลายไปได้ฉีดสเปรย์นี่อ้าย
34,000
มีแน่บ่ล่ะ
ก็มีแหน่น้อยๆ
ใครก็ขาดทุนเนาะอ้ายเนาะใครก็ขาดทุนเอามีหน่อยมีหลายก็ว่าแต่ได้เนาะอ้ายเนาะว่าแต่ได้ก็แม่ลูกมันบ่นี่
บ่ครับแม่เดียวครับ
แม่เดียวเนี่ย30,000เท่าไหร่ก็
34,000
นี่34,000โอ้เราเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแน่น้อยๆพะนะก็ใครก็ขาดทุนผุนเรียบร้อยไปเวียดมันบ่นี่
400-500ครับ
เอาละ400-500เนาะ กันทิพ
หาเงินร้อยคู่มื้อนี้หาเงินร้อย
หาเงินลอยเงินสั่งก็หาไปมาแต่มันได้น้อยเนาะเอาแล้วก็หาเงินลอยเงินสั่งพะนะ พอแตะไปหยังเด้อพอแตะสวัสดีครับพอแตะมันบ่มันจักโตแล้ว
จะพวดเด้ ได้ขายตาตัวอยู่หมู่นี่
หลายตัวยืนมา
ขายว่า จะไปเอาตัวหน่อยว่าอีกก็จะเด้อ
ไป พอแตะเราก็ทำเงินพี่น้องพอแตะเราทำเงินเด้อนี่ นี่แหละเวียดเขาซื้อไปเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศซื้อขายควายกะอันนี้พี่น้องส่วนมากเพิ่นก็ได้ซื้อได้ขายกันแล้ว เพิ่นก็เอามาขายอยู่เนาะกันดีซื้ออยู่ คอกอยู่ฟาร์มก็โทรหาเพิ่นไป มันหลายแต่ขีดสเปรย์หรอกพี่น้องมันหลายได้ห่างกับปอม YouTube Thailand แล้วก็ขายอยู่พี่น้อง ของเสียเพิ่นนี่จักบาทเนาะนี่ตัวนี้ก็ใหญ่นี่ตัวน้อยตัวนี้ก็มาเบิ่งเอาพี่น้อง หลังเจียเวียดนามเพิ่นก็ขายอัน ซื้อแม่ใหญ่ไปแล้วเหลือลูกเพิ่นบ่เอา เอาไปเฮาก็ ซื้อลูกไปท่อมได้ก็ดี ตัวใดจ่อยๆเฮาซื้อไปเลี้ยงแน่จะก็ดีเดิพี่น้องมันก็ได้กำไรอยู่ บรรยากาศซื้อขายควาย นี่แม่นี่ก็ใหญ่ดีอยู่พี่น้องแม่นี่ก็ใหญ่นี่ลูกก็งามอยู่นี่ หาเสียเพิ่นเนาะ สวัสดีครับอาเสียหมานไปมื้อนี่
โอ้เดี๋ยวขายตัวสองตัวนะ
มีในอายุเนาะเหลือหลายไปไหนบัดนี้เหลือตัว
โอ้ยหนึ่งสอง
สวัสดีครับโอ้มีแต่
สาม
เนี่ยอันนี้
สามสี่
ลูกบ่ได้นี่เอาต้นน้อยบ่เนี่ย
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้หลายไปไหนนี่
ตัวนี้ว่าอยากกัน10,500
15,000ตัวผู้เนาะไอ้ตัวเมียเดี๋ยวบัดนี้
แมน
ตัวเมียน่ะหลายไปไหนบัดนี้
1,500กัน
10,500นี่เอาโทรหาเช็คหาถ้าว่าเสียเพิ่นไปเพิ่นเรามาหลายตัววันเท่าไปหามาเพิ่นอันกูนี่ก็หมื่นเลย
คู่หนึ่ง ตัวละ9,000ตัวหนึ่ง
9,000โอ้แม่พุ่นเด้อนี่ตัวละ9,000พุ่น เอาเบอร์โทรมาเดี๋ยวสิถ่ายรายละเอียดอีกเช่น
0981
0981 6468
6468 31นี่ตัวนี้3,700 ตัวน้อยเนี่ย
31นี่ 37,000ตัวน้อยแม่น้อยพร้อมเนาะ
แมน
โอ้นี่
นั่น 5,500ตัวนั้น
นั่น 5,500โอ้
แมน
มื้อนี้เอาตัวงูควายกำพร้า
ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆก็1,300โอ
1,300 1,300ผูกอยู่ข้อนม่วงบุญ
นี่ นั่นอยู่ขอนม่วงเนี่ยตัวดอนๆนี่บ่
ตัวอยู่ขันมองตัวน้อย
โอ้ตัวน้อยพุ่นอ๋อพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง1,300พะนะโอ้อยากได้ราคาใดก็โทรเช็คเดี๋ยวมีแต่ควายกำพร้าพี่น้องนี่รายละเอียดอีกทีนึงนี่ควายเรา นี่งามดีอยู่พี่น้องพุ่นงามดีอยู่พุ่น ถึงโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปนี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกราคาไปแล้วอันหูรายละเอียดก็โทรหาเพิ่นอีกทีนึงพี่น้อง อยากหูรายละเอียดก็โทรหาเพิ่นอีกทีนึงเพิ่นเราก็ได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ราคาใดก็เช็คมึงไปพี่น้องเช็คมึงไป เสียเพิ่นมาประจำสนามเห็นหน้าเราก็อุดหนุนเราโลดพี่น้อง อุดหนุนเราเลยเพราะว่าควายเราเอามาบ่แพงก็ขายตามบ่แพงเนาะ ก็ได้มาสูงแล้วก็ขายตามสูงไป บรรยากาศซื้อขายควายก็คึกคืนนะพี่น้อง แต่ว่าควายบ่หลายแต่คนหลายเวียดกับเขาคือเก่า วันต่อไป ตอนนี้เพิ่นก็ฟ้าวขายอยู่พี่น้องเพิ่นฟ้าวขายอยู่ มันก็เลย บ่ได้ค่อยขอเบอร์โทรเพิ่นคักปานใดตัวเผือกๆนี่ โอ้ใส่เมาอย่างดีเพิ่นตัวนี้จักบาทละแม่นี่ ตัวผู้ตัวเมียละอ้ายนี่ ฮะ ตัวเมียจักบาทละตัวเมียน่ะ
ตัวละ13ว่าซั่น
ฮะ อ๋อจะไปแต่เพิ่นบ่นะโอ้ยนี่เนาะราคาบ่แพงเนาะราคาบ่แพง เอา ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มึงกันไปพี่น้องมึงกันไป
ถ้ามึงจะบาท กูบานมาบอกมึงเจ้า200
สวัสดีครับ
ไม่ต้องตีอยู่
เดี๋ยวมาโตมานี่
แม่ลูก
แม่ลูกจักบาท
35,000
35,000นะแม่ลูก35,000นี่โทรลงไป นี่35,000ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนี่35,000ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียฮะนี่ลูกตัวเมีย นี่มาแต่เสลภูมิเนาะ พอยี่พงเจริญมาบ่มื้อนี้
พ่นจับเพื่อถึงไง
อ๋อจับเสือกไงพอพงเจริญเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
โอ้ยก็จำบ่ได้
โอ้เบอร์โทรจำบ่ได้มาแต่ทีมงานนั่นพงเจริญ เราเปลี่ยนเบอร์จำเบอร์บ่ได้นี่แหละพี่น้องของพอพงของทีมงานพอพงเสลภูมิ เราขายตามเน็ตฟังไปหาพอพงพี่น้องพอพงเราบ่มีเบอร์โทรโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม ตัวใหญ่ของพอพงตัวใหญ่ตัวผู้ตัวใหญ่ นี่โอ้นี่พอพงตัวใหญ่
ขายมีอยู่
บ่มีสนผู้ใดบ่มีสิทธิ์ผู้ใด
โอ้ยจะว่าจังซั่นจะสิโฆษณาอะไร
สวนผู้ใดก็บ่มีสิทธิ์
ปานนี้เสียงออกไร
เออบ่มีสิทธิ์
สวัสดีครับ
คันบ่โฆษณาจะจังได๋สิได้ขายของ
เอามาดิครับ
เท่าไหร่แล้วนี่
เท่าไหร่นี่วะสวัสดีครับ
80,000 ครับ
เออนี่ว่าแล้ว
เอ้ ยว่าให้วีระเดี๋ยวนี่วะตัวนี้วะตัวนี้วะตัวนี้วะ
เออ
เอ้ยเอาออกสนามเลยเว้ยบุญพอพวกยิ้มปุยปุยอยู่บุญเมื่อ
นี่
เพราะว่าลูกพงเจริญ
นี่
นี่หัวจักกันดีเห็นบ่
หัวใจกันดีนั่นเอายกนี่บ่ยกตลาดควาย
เดี๋ยวไปใช้บอกดอนนี่ดีกว่า
ชมพู่บุตร ครับครับชมพู่บุตรเที่ยวควายเชียงหวางยโสก็นิ่นกับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ
มันก็บ่มัน